หนุ่มหล่อกับเสื้อสีแดงหล่อไหมครับ <laughs> เอ๊ะ ไหนน้องกะเพราลงไปนอนได้ลูกไป ไป กะเพราไปหาหมอมาแล้วครับวันนี้ ได้ยากลับมาเยอะแยะเลย ปกติก็กินยายากอยู่แล้ว นี่เป็นยา อันนี้ก็ยา อันนี้ก็ใช่ <laughs> เออแม่ นี่ก็ใช่ อันนี้ด้วย น้องกะเพราได้ยากลับมาหลายตัวมากเลยค่ะอันเนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย พอนึกจากการที่แบบจะ ดีดตัวเองออกก็ดีด ท้อใจกับเวลาป้อนยาเนี่ย นี่เฉพาะยากินนะ ไม่รวมยาหยอดอีก3ตัว วันนี้ก็ได้หมอทำการเจาะเลือดนะคะ ผลเลือดแดงปกติ แต่ว่าเม็ดเลือดขาวสูง ค่าตับค่าไตปกติ โปรตีนสูง ซึ่งคุณหมอสันนิษฐานว่าน้องกินน้ำ ไม่ไป ไม่ไป โอ้ดู สงสัยว่าน้องกินน้ำน้อยหรือเปล่า ซึ่งอันนั้นก็ ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องกะเพราค่อนข้างกินน้ำน้อย เขาไม่ค่อยกินน้ำ ซึ่ง เม็ดเลือดขาวสูงมันที่คุณหมอบอกก็คือบ่งบอกถึงการติดเชื้อนะคะ แล้วก็วันนี้คุณหมอได้ทำการเอ็กซเรย์ ก็เอ็กซเรย์ในส่วน หัวนะคะ ก็คือเพื่อดูช่องหูว่าน้องมีปัญหาเกี่ยวกับหูไหม หรือประสาทส่วนหน้าหรือเปล่า เพราะว่ามันจะเกี่ยวโยงกันกับดวงตาของน้องอะนะคะ เส้นประสาทเนี่ย ตามที่คุณหมอได้อธิบายให้แม่ฟังเนาะ ซึ่งจากผลการเอ็กซเรย์เนี่ยคุณหมอได้สันนิษฐานเอาไว้2อย่างนะคะ ก็คือ 1ที่หู 2ที่กะโหลกส่วนหน้านะคะ ที่ทำให้น้องมี ปัญหานะคะ ซึ่งคุณหมอจะนัดอีกทีหนึ่งก็วันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ไม่หล่อแล้วกับใส่เสื้อนี่แหละ <laughs> เหมือนกับเขาไม่ชินไงอันนั้นนะดูนี่คืออาการที่แบบไม่พอใจ ไม่พอใจละ เออให้ตาถอดให้ ไม่ใส่ไม่ใส่ ให้ตาถอดให้ก็ได้ ซึ่งก็คุณหมอก็ให้ยาที่ไม่ให้ดูนะคะ ให้มากินก่อน เพื่อดูอาการนะคะว่า เป็นยังไง อาการดีขึ้นไหมนะคะ โอ้ย ถอดเสื้อก็ได้ ถอดให้ ไม่พอใจ <laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยวแม่จะอัปเดตอาการของน้องกะเพราให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาที่มีต่อน้องกะเพราทุกๆกำลังใจที่ส่งต่อน้องกะเพราแล้วก็แม่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ถอดถอดถอด